สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมเกษตรกรทุกท่านนะครับผมมื้อนี้กะ บรรยากาศที่เก่าด้วยครับพี่น้องครับผมอยู่กับคอกนะครับ เสี่ยนนท์วัวซิ่งนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายนะครับเปิดราคาควายหนาคอกหนารักคือเก่าครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นมีแม่ท้องแล้วกะแม่ลูกเนาะครับผม
ครับผม
ครับมื้อนี้มีแม่สาวท้องแรกนะครับผมแล้วกะแม่ลูกตัวเมียนะครับเฮามาเบิ่งกับ แม่ที่แรกนะครับผมแม่นี่เป็นแม่ท้องนะครับผม
แม่นครับผม
เพิ่นสูงไรไปไหนครับแม่นี่
สูง132บวกลบครับ
สูง132บวกลบนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้เพิ่นท้องกับตัวใดครับ
ท้องพอ ไอ้เบิ้มจูเนียร์ครับผม
ท้องกับเบิ่มจูเนียร์นะครับพี่น้อง
ครับผม
เป็นสาวท้องแรกเนาะครับ
ครับผม
ท้องได้จักเดือนเนาะครับนี่
ท้องได้5 เดือนครับผม
5 เดือนสี่เขา6 เดือนเนาะครับผม5-6 เดือนนะครับพี่น้องนะครับท้องกับพ่อเบิ่มจูเนียร์นะครับพี่น้องนะครับผมเป็นสาวท้องแรกช่วงสูงอยู่132นะครับพี่น้องนะครับผมเบื้องหน้าตาเป็นนี่ครับ หน้าตาก็ถือว่าหน้าตาใช้ได้อยู่ครับพี่น้องนะครับผม หน้าตาก็มีแต้มอยู่ครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับพี่น้องนะครับเบ้าตาสร้างครับ ขวัญเอกมงคลนะครับพี่น้องนะครับผมขวัญสองทางเพิ่นดีครับผมนะครับเบิ้งอ่องคอครับ อ่องคออัตลักษณ์ชัดเจนนะครับพี่น้องนะครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีนะครับผมนี่
ครับผม
โดยรวมแล้วกะ
บ่มีตำหนิครับผม
ถือว่ามีแบบนี้นะครับผมอันนี้วงเก่าเพิ่นครับพี่น้อง ครับเบิ้งครับผมนะครับ อันนี้เพิ่นห้าไม้ห้าใดยักน้อยนะครับนี่
<laughs> แม่นครับผม
ห้อยเขาเพิ่นครับพี่น้องเป็นธรรมชาติของควายเด้อครับผมนะครับ แม่นี่เป็นสาวทองแรกเด้อครับพี่น้องครับทองกับเบิ่มจูเนียร์นะครับวันนี้เขาเบิ้งไทยเพิ่นครับผม ไทยดีหางสวยครับ โดยรวมแล้วบ่มีตำหนิแล้วครับควายแม่นี่
ครับผมประกันตำหนิครับ
บ่มีตำหนิ รับประกันตำหนิรับประกันทองแล้วครับ
ครับผม
อันนี้คือตรวจทองให้แล้วเนาะครับผม
ครับผม
อันนี้คือสาวทองเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องก็คืออัลตราซาวด์ตรวจทองอันนี้คือรับประกันทองให้กันครับผม วันนี้ราคาแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้57,000ครับ
57,000เท่านั้นเนาะครับผม57,000 บาทครับพี่น้องโอ้ราคาเกษตรกรคือเก่าครับพี่น้องสำหรับคอกนี้ครับ
ต่อรองกันได้
ราคาแค่57,000ถือว่าซื้อหนึ่งได้สองนะครับพี่น้องครับผมเป็นแม่สาวทองแรกครับ ทองกับพ่อเบิ่มจูเนียร์นะครับผม
ครับผม
เบิ่มจูเนียร์ครับพี่น้องนะครับผมเป็นทายาทของเบิ่มพันล้านนะครับผม ถือว่าบ่ขี้ลายครับพี่น้องราคาส่ำนี้ครับผมถือว่าพี่น้องเอาไปต่อยอดก็ได้นะครับผมคือผู้เลี้ยงไปก็มีกำไรไปหนานะครับเปิดไว้แค่57,000 บาทเท่านั้นนะครับแม่สาวทองแรกนะครับพี่น้องครับผม แม่สาวทองแรกครับทองกับเบิ่มจูเนียร์ครับพี่น้องนะครับส่วนสูงอยู่132บวกลบ ทองได้5-6 เดือนนะครับพี่น้องครับผมราคาแค่57,000 บาทเท่านั้นนะครับผม บัดนี้เข้าไปเบิ้งอีกครับโคมแม่ลูกครับพี่น้องไปเบิ้งโคมแม่ลูกตัวที่สองเพิ่นนะครับ
เจ็ดสม
ครับพี่น้องครับมาต่อกับโคมแม่ลูกตัวที่สองนะครับผมนะครับ โคมแม่ลูกตัวที่สองครับ เป็นลูกแม่นะครับพี่น้องครับผมสาวน้อยเกียกตมครับ <laughs> ยังมือแรงครับพี่น้องบรรยากาศไว้อยากเข้าคอกด้วยครับผมมันอยากที่หนอยากน้อยครับผม นี่เป็นแม่ลูกตัวแม่เนาะครับ
ครับผม
เป็นแม่ลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นเป็นลูกของตัวใดครับ
ลูกของหยกมงคลครับ
เป็นลูกของยกมงคลนะครับพี่น้อง เป็นสาวน้อยนะครับผมอายุเพิ่นได้กี่เดือนครับ
อายุ4 เดือน
อายุได้4 เดือนนะครับพี่น้องครับผม นี่นะครับแม่เพิ่นพี่น้องครับผมเบื้องหน้าตาแม่เพิ่นนะครับผม ตาแต้มด้วยครับพี่น้องครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำเพิ่นเป็นควายลูกแรกเนาะครับนี่
แม่นครับผม
ควายลูกแรกครับพี่น้องแม่เพิ่นสูงไรไปไหนครับ
แม่สูง130บวกครับ
สูง130บวกลบด้วยครับผมนะครับตอนนี้สถานะแม่เพิ่นคือท้องว่างเนาะครับ
ว่างครับผม
พี่น้องมักพ่อพันธุ์ใดเอาไปซื้อเอาครับผมบ่ต้องห่วงครับผลงานการส่งลูกเพิ่นครับผมนี่ครับ เป็นลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องครับผมเป็นลูกของหยกมงคลครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนครับคอสามอ่องด้วยครับพี่น้อง บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผมนี่
แม่นครับบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องครับผมบ่มีตำหนินะครับผม นะครับ เพิ่นเห็นหมูเขาขวากได้พี่น้องเพิ่นหนจักหน่อยครับผม <laughs> นี่นะครับผมแม่ลูกนะครับผมแม่ลูกหยกมงคลนะครับเป็นลูกสาวของหยกมงคลครับพี่น้อง ผมนี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้69,000ครับ
เปิดไว้69,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมราคานี่ก็สามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผม ราคาต่อรองกันได้เด้อครับพี่น้อง คือรวมส่งให้พร้อมเนาะครับราคานี่
ครับลงส่งให้ได้ครับ
รวมส่งให้ครับพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์ ในวิดีโอนะครับในคลิปครับผมพี่น้องนะครับผม แม่ลูกตัวเมียนะครับสดๆเด้อครับพี่น้องครับผมแม่ลูกสดๆนะครับผมเป็นควายลูกแรกครับพี่น้องนะครับเบื้องการส่งลูกเพิ่นครับเด็ดขาดครับพี่น้อง พี่น้องผู้ใดมีพ่อพันธุ์อยู่ในใจครับเอาไปใช้เอาครับแม่ลูกคมนี่ครับผม เป็นแม่ลูก ลูกสาวหยกมงคลนะครับผม
ครับผม
ลูกสาวหยกมงคลนะครับแม่เพิ่นสูงอยู่130บวกลบนะครับเปิดราคาไปแค่69,000 บาทเท่านั้นนะครับผม69,000 บาทราคาต่อรองได้รวมส่งให้พร้อมครับพี่น้องนะครับ ราคาต่อรองได้คือเก่าครับอยู่คอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งเนาะครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะครับผมฝากติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับฝากติดตามควายงามๆราคาถูกๆนะครับผมมื้อนี้ก็สวัสดีครับ